ปัญหาที่สำคัญที่สุดของผู้ประกอบธุรกิจ ปัญหาหนึ่งในขณะนี้ก็คือเรื่องของการเข้าถึงสภาพคล่อง ทางธนาคารแห่งประเทศไทย จึงได้ทำงานใกล้ชิดกับทางสมาคมธนาคารไทย และภาคเอกชนไทย ภายใต้ความร่วมมือของคณะกรรมการกกร.นำมาสู่การออกมาตรการฟื้นฟูธุรกิจ 2 มาตรการ คือมาตรการสินเชื่อฟื้นฟู และมาตรการพักทรัพย์พักหนี้ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ประกอบธุรกิจ ได้เข้าถึงแหล่งการเงิน ดอกเบี้ยพิเศษ เพื่อเสริมสภาพคล่องในการทำธุรกิจ สามารถรักษาการจ้างงาน ในขณะที่มาตรการพักทรัพย์พักหนี้นั้น ก็เป็นอีกหนึ่งกลไกใหม่ที่ออกแบบมา เพื่อให้ช่วยลดภาระทางการเงินให้กับผู้ประกอบธุรกิจ เพื่อประคับประคองผู้ประกอบธุรกิจให้ผ่านช่วงที่ยากลำบากนี้ไปให้ได้ สามารถกลับมาฟื้นตัวและแข่งขันได้เมื่อสถานการณ์กลับสู่ปกติ